เกือบ 6 ปีมาแล้วที่ Toyota ได้ทำตลาด Subcompact SUV อย่างรุ่น C-HR มาตั้งแต่ปลายปี 2016 และกำลังเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนผ่านไปเป็นเจเนอเรชันใหม่ โดย Response สื่อยานยนต์จากประเทศญี่ปุ่นได้รายงานว่า มีความเป็นไปได้สูงที่ Toyota จะทำการเปิดตัว All-New CHR โฉมใหม่หมดทั้งคันในอีกไม่นาน และคาดว่าจะมาพร้อมกับขุมพลังไฮบริดและไฟฟ้าแบตเตอรี่เป็นทางเลือกให้กับลูกค้าด้วย สิ่งที่ได้รับความสนใจมากที่สุด นอกเหนือไปจากเรื่องของขุมพลังทางเลือกใหม่อย่างระบบไฟฟ้าแล้ว ก็คือดีไซน์ของรถยนต์นิยมรุ่นนี้ ซึ่งเป็นไปได้ว่า เราอาจจะได้เห็นหน้าตาไปแล้ว จากหนึ่งในรถต้นแบบทั้ง 16 คัน ที่โตโยต้าได้เคยนำมาอวดโฉม ในช่วงที่มีการแถลงข่าว เกี่ยวกับแผนการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าของบริษัท เมื่อเดือนธันวาคม ปี 2021 ที่ผ่านมา โดยเฉพาะรถต้นแบบในตระกูล BC รุ่นใดรุ่นหนึ่ง เช่น bZ2X หรือ bZ3X ที่มีความเป็นไปได้มากที่สุด ซึ่งจะเป็นดีไซน์พื้นฐานให้กับ CHR Generation ใหม่ โดยมาพร้อมรูปร่างที่โฉบเฉี่ยว เสริมความคมเข้มด้วยไฟหน้ารูปตัว C ที่ดูทันสมัยและเป็นเอกลักษณ์ โดยสื่อจากประเทศญี่ปุ่นรายดังกล่าว ยังได้ทำภาพจำลองขึ้นมา ที่ต่อยอดมาจากรถต้นแบบของโตโยต้าที่ดูแล้วอาจจะรู้สึกว่าแข็งกระด้างไปมาก โดยเฉพาะในส่วนของกระจังและกันชนหน้า สำหรับแพลตฟอร์มที่ใช้คาดว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม TNGA-C ที่มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน Dynamic Force 4 สูบ แถวเรียง ความจุ 2.0 ลิตร และมอเตอร์ไฟฟ้าสำหรับรุ่นไฮบริด และมีการติดตั้งระบบขับเคลื่อนไฮบริด 4 ล้อ D4 4-Wheel Drive รุ่นใหม่มาให้ด้วย และที่สำคัญ C-HR รุ่นนี้จะมีขุมพลังไฟฟ้า 100% เป็นทางเลือก เช่นเดียวกับรุ่น bZ4X ที่จะมีการเปิดตัวในเมืองไทยอย่างเป็นทางการภายในปี 2022 นี้สำหรับการเปิดตัวของ All New Toyota C-HR Generation ใหม่ คาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงฤดูใบไม้ร่วงของปี 2023 หรือราวไตรมาสที่ 3 ของปีหน้า โดยจะมีการเปิดตัวรุ่นเครื่องยนต์เบนซินก่อน แล้วตามด้วยรุ่นไฟฟ้าแบตเตอรี่หลังจากนั้น พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ